สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด็กๆตระกูลทองค่ะ เด็กๆตระกูลทองมาส่งความน่ารักสดใสให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูกันเหมือนเดิมทุกวันเนาะ ดูนะคะ แต่ละคน เริ่มต้นก็เนี่ยค่ะ ก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันเหมือนเดิม คนสวยของเราสตูลนำทีมใช่ไหมลูก วันนี้เสือน้อยอาละวาดค่ะ สตูลนำทีมพาน้องๆ พาน้องๆเสือน้อยออกเล่นค่ะ ชะตังอ่ะลูก ฮะ ดูนะคะ จอบจอบ เด็กๆก็เยี่ยวยาวเยี่ยวยาวกันค่ะ เดินสวนสนามกันเต็มไปหมดเลย มุงดูอะไรกันน่ะลูก ฮะ พากันมุงดูอะไรพวกหนูอ่ะ มุงหาอะไรกันไม่รู้ค่ะ อ๋อ มุงดูพี่ทองมณี เวลาเด็กๆรวมตัวกันก็เต็มบ้านเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้มุงดูพี่ทองมณีกัน พี่ทองมณีทำอะไรลูก ฮะ ทองมณีทำอะไรเลียอะไรลูก เลียแผ่นกระดานนะคะ เลียแผ่นกระดาน ไม่รู้ว่า มันเป็นกลิ่นไม้หรือว่ายังไงเขาถึงได้เลีย พอแผ่นกระดานร่วงลงมาคว่ำ คว่ำ เอ่อ คว่ำตรงตูดลงมา นั่งเลียเลยค่ะ น้องๆก็พากันมุงดูกัน นั่งดู เอ๊ะ พี่เขาทำอะไรกันนะ ใช่ไหม กลุ่มนี้ก็เนี่ยค่ะ เอกเขนก กลุ่มนี้ก็เอกเขนกตามเคย เด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เด็กๆตระกูลทอง เดี๋ยวยังไงวันนี้แม่กิ่งจะมี เอ่อ ลงเสื้อขายด้วยนะคะ เสื้อแล้วก็สบู่ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ ผ้าถุง แล้วก็น้ำมันพิมพิลาค่ะ ยังไงก็รับดูรับชมช่วงท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ เพราะว่า เนาะตอนนี้แม่กิ่งก็ไม่ได้มีงานอะไรทำนอกจากขายของ บางวันก็ขายได้ บางวันก็ขายไม่ได้ค่ะ ลูกๆก็เยอะเต็มบ้าน ถ้าไม่มีรายได้เข้ามาเลยก็ ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ค่าทรายแมวเราก็เปลืองเหมือนกัน ทั้งค่าทรายแมว ค่าอาหารของเด็กๆ ชาตูน ชาตูน ชาตูนจะเดินไปไหนลูก คนสวยของเราค่ะ เดินไปนั่งหลบมุมในกรงอีกแล้ว เขาชอบค่ะ เขาจะชอบ บางทีเล่นๆอยู่ก็เดินไปหลบมุมในกรงแล้วก็ไปนอนเล่นอยู่คนเดียวอย่างนั้นนะคะ ยังไงแม่กิ่งก็ฝากสนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูมิ้วน้อยของเรา เด็กๆก็มีความสนุกสนานมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันค่ะ เล่นกันเบาๆ ดูเด็กๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะ เสือน้อยของเราคึกคักกันมากค่ะ ดูนะคะ วิ่งไล่กันคึกคักคึกคักคมคามคมคาม รุ่นใหญ่ก็จะวิ่งไล่กันหลังกงค่ะ รุ่นเล็กก็จะเนี่ยกระโดดโลดเต้นวิ่งเล่นกันแบบนี้ เห็นพวกเขาแข็งแรงดีกระโดดโลดเต้นกันแค่นี้แม่กิ่งก็ดีใจแล้วค่ะ ดีใจที่ลูกๆเอ่อมีความสุขแล้วก็แข็งแรงกันดี ก็จะมีเกเรกันบ้างค่ะเด็กๆ เนาะสำหรับแมวที่อยู่รวมกันเยอะๆจะไม่มีเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องมีมีเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่ารุนแรงอะไรกันค่ะ แม่เสือของเราแม่ทองมา แม่ทองมานั่งดูเชิงเด็กๆเล่นกันค่ะ นั่งดูเชิงนั่งมองเด็กๆเขาเล่นกัน แต่ตอนนี้ไม่มีใครสนุกเท่ากับกุมารน้อยเนี่ยค่ะ สีกุมารแล้วก็สตูลของเรา สตูลก็เล่นกับน้องๆค่ะดูนะคะ อ่ะพี่ทองแท่ง พี่ทองแท่งจะแหย่น้องเหรอลูก พี่ทองแท่งของเราค่ะ เกเรกับน้องเหรอลูก ฮะ เล่นเหนื่อยก็มากินค่ะเขา เดี๋ยวยังไงเรามาดูเสื้อผ้ากันดีกว่านะคะ มารับดูรับชมเสื้อผ้ากันค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อยืดค่ะ เป็นเสื้อยืด เป็นเสื้อยืดเนื้อผ้าดีนะคะ เนื้อผ้าดีใส่สบายค่ะ แล้วจะมีสอง สองไซส์ จะมีไซส์อกสี่สี่ แล้วก็อก เอ่อ สี่สิบค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มอกสี่สี่ อันนี้จะเป็นกลุ่มอกสี่สิบค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นผ้า ผ้า ผ้าทอธรรมดาค่ะ จะมีหลากหลายแบบนะคะ มีหลากหลายแบบ มี มีไซส์ มีไซส์ตามที่แม่กิ่งเขียนให้เลยค่ะ ไซส์กับราคาตามที่แม่กิ่งเขียนอกให้เลย ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาหาแม่กิ่งได้นะคะ แอดไลน์มาที่ เค ที จุดสองสองศูนย์สี่ หรือโทรมาได้ค่ะ โทรมาที่ ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสาม ค่ะ สินค้าเรามือหนึ่งทุกตัวเลยนะคะ แม่กิ่งจะไม่ได้ขายสินค้ามือสองนะคะ แม่กิ่งจะขายสินค้ามือมือหนึ่ง เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านก็ถามมาเนาะว่ามือหนึ่งหรือมือสอง แม่กิ่งขายมือหนึ่งค่ะ สินค้าใหม่ทุกตัวค่ะ ผ้าดีใส่สบายค่ะ เซตนี้ก็สวยมากๆ ผ้าใส่สบายค่ะ เซตนี้ก็สวยค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ลายแมวแม่กิ่งยังมีเหลือเยอะอยู่นะคะ มีหลายลายค่ะ มีหลายลายหลายสี เวลาท่านใดนั่งทำงานในห้องแอร์เย็นๆเนาะ ก็สามารถเอาผ้าคลุมไหล่ไปคลุมไหล่ได้ค่ะ ผ้าถุงเราก็ยังมีเยอะค่ะ ผ้าถุงอันนี้คือผ้าถุง เรายังมีลายให้เลือกเยอะค่ะ หลากหลาย ท่านท่านใดสนใจแบบไหนก็ทักแม่กิ่งมาได้นะคะ สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งเพื่อที่ว่าจะได้เป็นค่าอาหารและก็ทรายแมวให้กับเด็กๆค่ะ สบู่นี่ก็ใช้ดีมากๆค่ะ แล้วก็น้ำมันพิมพิลาของเรา น้ำมันพิมพิลาก็ใช้ดีค่ะ ใช้ดีเพราะว่าใครที่ปวดขาปวดเข่าเนาะ แล้วก็นิ้วล็อกหรือว่าปวดเมื่อยตามตัวอะไรเงี้ยค่ะ ถูนวดแล้วก็ สบายตัวขึ้นค่ะ สบายดี ฝากสนับสนุนสินค้าของสตูลด้วยนะคะ อันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ